นี่แหละครับ เป็นชีวิต ในช่วงเวลาหนึ่ง หลังจาก ทำงานมานาน เคยทำงานอยู่กับโต๊ะ ในหน่วยงาน ตลอดเวลา 20 กว่าปี หลังจากนั้น ก็ผันตัวเอง มาสอนหนังสือ เป็นเวลาประมาณ 10 ปี มาปีนี้ ได้พักผ่อนเต็มที่ เมื่อถึงเวลา ต้องชาร์จแบตเตอรี่แล้ว ตัวผมเองก็ออกท่องเที่ยว ไปกับ สายลม แสงแดด ทิวเขาแม่น้ำ ไปเรื่อยๆ พักผ่อน พักนะครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบใดที่ยังสามารถ เดินได้ขับรถได้ หลังจากอายุมากกว่านี้ไป เดินไม่ค่อยสะดวกร่างกายไม่แข็งแรง ขับรถไม่ได้ จะไปไหนได้ล่ะครับนอกจากอยู่บ้าน ช่วงนี้เป็นเวลาอันดี จึงได้ออกไป พบกับบรรยากาศ ที่หลงไหลมานาน วันหนึ่ง ได้ออกไป นั่งท่ามกลางบรรยากาศ ที่แสนจะหอมหวน อบอุ่น และดื่มด่ำกับธรรมชาติ ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟ กาแฟร้อน หรือ ที่ภาษาคอกาแฟเรียกว่าอเมริกาโน่ เป็นกาแฟดำ กาแฟร้อน ที่ผมเองชอบ ตั้งแต่สมัยทำงานแล้ว ผมดื่มกาแฟเป็นประจำ และ จนกระทั่งบัดนี้ การดื่มกาแฟของผมลดลง เหลือเพียง จิบจิบ กาแฟเพียงเล็กน้อย เพื่อ ได้ลิ้มรสกับ กลิ่นอันหอมกรุ่น ของ กาแฟนี้ ครับ ความหอมกรุ่น หอมหวาน ของกาแฟ ที่ผมโปรดปราน บวกกับธรรมชาติ ของเมืองไทย ที่มีมานาน ไม่ต้องไปไกลหรอกครับ เที่ยวในบ้านเรานี่แหละ ประเทศไทยเรา ยังมีอีกหลายที่ หลายแห่งที่ ทุกๆคนอาจจะยังไม่เคยไป ลองไปสิครับ ท่านจะได้พบว่า บรรยากาศ ที่ ร่างกาย จิตใจ โหยหา อยู่ใกล้ๆท่านนี่เอง เมืองไทย มีสถานที่ท่องเที่ยว อีกมากมาย ตัวผมเอง เที่ยวไป ทุกแห่ง เกือบจะทุกจังหวัด แต่ไม่สามารถไปได้ทุกอำเภอ เมื่อมาค้นพบว่ายังมีอีกหลายแห่ง ของเมืองไทย ที่ ผมและเพื่อนๆหลายๆคน ยังไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปริมรส มาสิครับ ผมจะ บรรยายให้เห็นว่า สภาพบรรยากาศ ข้างหน้าคือภูเขา มีแม่น้ำขวางกั้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุด ความต้องการ หยุด ความ อยากที่จะมาลิ้มรส ตัวผมเองเป็นคนที่ ชอบ บรรยากาศ ชอบ ความอบอุ่น ชอบ แสงแดด และที่ชอบมากๆก็คือ บรรยากาศในช่วง เข้าสู่ฤดูหนาว ช่วงนี้ก็ช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกายน ของทุกปี ในปีนี้ผมเอง ได้ออกมานั่ง รับลมหนาว ที่ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็น พื้นที่ ในภาค อีสานตอนล่าง ติดกับจังหวัดสุรินทร์ ด้านทิศตะวันออกติดกับ ประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศเขมร ที่ผมนั่งอยู่นี้ คือภูเชือกวิว เป็น รีสอร์ท เล็กๆสำหรับกลุ่มคนที่มาพักผ่อน อาจจะเป็นครอบครัว หรือเป็น บุคคล เป็นกลุ่ม เล็กๆ ที่ในบริเวณนี้ต้องการความเงียบสงบ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศ ใน ค่ำคืนที่ผ่านมา มีเป็นเพียง กลุ่ม 5-6 กลุ่มเท่านั้น และเป็นบุคคลที่ ต้องการความสงบ เป็นกลุ่มคนทำงาน หลังจากทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย จึงมาพักผ่อนที่นี่ ไม่แพงครับ สำหรับ ที่พักหลักร้อย แต่บรรยากาศนั้น ผม จิ้มให้ไปเต็มๆนะครับหลักล้าน การมาพักสูดโอโซนที่นี่ ทำให้ผมนึกว่า โอ้ ผมไม่จำเป็นต้อง กระเสือกกระสนที่จะไปต่างประเทศแล้ว เพราะว่า ในบ้าน เมืองของประเทศไทยนั้น สภาพอากาศ สดชื่น และมี ชาวต่างชาติ หลายๆคนก็สรรหาที่จะ มาเที่ยวประเทศไทย ฉะนั้น ขอเชิญชวน ให้เพื่อนๆ คนไทยทุกคนได้ตระหนัก เที่ยวเมืองไทยเถอะครับ เที่ยว ให้ สุด เที่ยว ให้ครบ ในทุกอำเภอทุกจังหวัดของประเทศไทย แล้วค่อยมาคิดว่าอ๋อ หลังจากนั้นร่างกายเราต้องการที่จะไปเที่ยว ที่อื่นอีกหรือไม่ นี่เป็นทริปหนึ่ง ที่ผม ออกมาเที่ยว กับครอบครัวและเพื่อนๆ ปกติแล้ว ที่ผมไปผมจะ ไปพัก โรงแรม ซึ่ง มีเครื่องอำนวยความสะดวกพร้อม แต่ครั้งนี้ผมลองครับ ลองใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆ เพื่อนเขากางเต็นท์ ทำอาหารกินกัน ผมก็สะดวกสบายครับ ผมมากับรถ นอนกับรถ สำหรับอาหารนะครับ ใช้ชีวิตเอาตัวรอด โดยการ ซื้อ ข้าวเหนียว ซื้อ กับ ที่จะกินกับข้าวเหนียว เพื่อกินอย่างง่ายๆ สไตล์ของผมเอง ผมคนอีสานครับ ผมเป็นคน โคราช อยู่ง่ายกินง่าย ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆ วันนี้ ลองมาทำตัว ให้สบายๆกับบรรยากาศ ดูบ้าง จะเป็นอย่างไร ตอบรับคำ ชักชวนของเพื่อน จึงลองมาดูสิ จะเห็นว่าด้านหลังของผม เป็นแม่น้ำ นะครับ และภูเขา ชื่อว่าภูเชือกวิว อาบน้ำได้นะครับ ในน้ำสะอาด ใจผมเองอยากลงอาบน้ำมาก แต่ นั่งคุยกันไปกันมาอ้าว เย็นซะแล้วหนาว สถานที่เที่ยวในรีสอร์ทนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เราเช่านะครับ ท่านใดที่จะมา ไม่จำเป็นต้อง ขนสัมภาระอะไรมา เอาเพียงร่างกายมานะครับ จิตใจมา แล้วก็ เดินทางมาพร้อมกับ พกเงินมานิดหน่อยนะครับ มีห้องน้ำให้ มา ดื่มกาแฟกันกับผม นี่แหละครับคือชีวิตหนึ่งของผม บ้านสวน ลุงอิด บ้านสวน ลุงอิด บ้านสวนลุงอิด ครับ สบายสบาย สไตล์ของ บ้านสวนลุงอิด ครับผม สวัสดีครับ